สวัสดีค่ะ พบกับ B-MED Channel สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้จะมา ทำแบบของการนั่งให้เหมาะสมกับอิริยาบถของผู้พักฟื้นค่ะ เราจะปรับเตียงมือหมุนแบบสองไกยังไงให้อยู่ในท่านั่งที่สบายนะคะ ตัวอย่างผู้สาธิตจะใช้การปรับอยู่ที่ 65 องศาค่ะ รองด้วยที่นอนลมและแผลกดทับนะคะ เพื่อให้เรานั่งสบายในการเอนอ่านหนังสือหรือทำกิจกรรมจากแล็ปท็อปหรือออฟฟิศ work from home ในช่วงที่เราพักฟื้นค่ะ และเราจะเพิ่มด้วย ตัวนี้จะเป็นถาดอเนกประสงค์นะคะ จะใช้เป็นถาดวางอาหารก็ได้แล็ปท็อปโน้ตบุ๊กหรือว่าจะเป็นเอกสารต่างๆนะคะ ค่ะ และนอกจากตัวถาดวางอาหารอเนกประสงค์ของเรา กับตัวที่นั่งของผู้พักฟื้นบนเตียงนะคะ บางท่านอาจจะต้องเสริมด้วยรถเข็นค่ะสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สะดวกในเรื่องของการเดินนะคะ เราสามารถเอารถเข็นมารองรับกับเตียงผู้ป่วยหลังจากที่กิจกรรมของการพักฟื้น ต้องเปลี่ยนขั้นตอนนะคะ และด้วยความปรารถนาดีจาก B-MED Channel ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้ B-MED Channel Thailand และ B-MED Shop สาขาสุราษฎร์ธานีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน